เด็กๆนะคะ ที่บ้าน JJu Family นะคะ เล่นน้ำตากฝนใหญ่กันเลยนะคะ คึกคืนมากเลย เด็กๆก็กำลังปีกขึ้นนะคะ ขนสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ขาหนึ่งกับบุญรอดนะคะ เป็นผู้นำนะตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะเปียกนะคะ นะคะ ลูกๆมีปีกนะคะ ลงน้ำได้นะคะ ของบ้าน JJu Family จ้า อีกสองส่วน ส่วนอีกสองตัวนั้นเหรอ ส่วนสองตัวนั้นนะคะ เดินตากฝนเหมือนกันเลย ตุ้มเตี้ยม ตุ้มเตี้ยมนะคะ เพราะว่าขี้อิจฉานะจ๊ะ ขี้อิจฉานะจ๊ะ ป่าขี้อิจฉา ยกให้สองตัวนี้เลยจ้ะ หมาขี้อิจฉานะคะ พี่เจเจกับจูเนียร์นะจ๊ะ จูเนียร์น้อยนะจ๊ะ ไงจ๊ะ บุญรอด บุญรอด ขาหนึ่ง บุญรอด ขาหนึ่งเอ้ย นะจ๊ะ อันนี้อุ้ย อันนี้ปลาปลา น่าจะเป็นปลาช่อนขึ้นนะคะ โอ้โห ฝนตกเริ่มอากาศเย็นมากเลยจ้ะ หนาวหนาวเลยนะจ๊ะ หนาวหนาวกันเลยจ้ะ เดี๋ยวดู ซูมดูใกล้ๆนะจ๊ะ อืม ฟินกันเลยละทีเดียวนะจ๊ะ ลูกสัตว์ปีกของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวจะพาไปเดินดู มุมนู้นนะคะ อ่า คอกนะคะ คอกเป็ดคอกไก่ของเรานะคะ เราจะมีตอกตอก สมาชิกของเรานะจ๊ะ ตอกตอก อีกสองตัวนะจ๊ะ ถึงยามเย็นนะคะ แล้วก็ต้อน เด็กๆนะคะ ลูกๆเข้าคอกนะคะ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยจาก เจเจนะคะ เพราะว่าเจเจเป็นนายพรานนะคะ ไปเลยจ้า ไปเข้าคอกกันไปเร็ว เดินเร็วๆ ไปอย่าหยุดมองเข้าไป ไปเข้าคอกไป เข้าคอก ไปหาหนึ่งพาน้องเข้าคอกไปลูกไป เร็ว ไปไปไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปเลยสองตัวน่ะ ไป จะกินอีก ไป ไปนะคะ เข้าไปเลย ไป ไป ฝนตกนะคะ ก็จะแฉะนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือสภาพแวดล้อมนะคะ เข้ามาก็น่าจะหาของกิน อันนี้ก็คือเด็กๆนะคะ ตอกตอกนะคะ ทั้งตอกตอกแล้วก็อีก ไก่แจ้สองตัวเจ้าโต้งนะคะ ยังไม่มีใครเอาไปเลยนะคะ จะคืนเจ้าของ เก่านะคะ กลับบ้านเก่าก็ยังไม่มีใครมารับไปนะคะ ต้องขังไว้ก่อนเพราะว่ามันดื้อนะจ๊ะ อืม ตอกตอกกระโดดขึ้นแล้วนะจ๊ะ เด็กๆก็กินนะจ๊ะ ถึงเวลาเย็นก็จะให้อาหารนะคะ วันหนึ่งจะให้อาหารสองรอบนะคะ ให้ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะจ๊ะ ขึ้นกันแล้วนะจ๊ะ จะพาไปแอบดูไข่หน่อย ไปแอบดูไข่กันดีกว่าค่ะ แอบดูไข่กันหน่อยนะ ว่ามีไข่ตัวไหนบ้างนะ อันนี้ตอกตอกขึ้นนอนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูไข่แอบดูไข่กันก่อน อันนี้ไข่นะคะ ไข่ ไข่ตีนะคะ พวกไก่พันไข่ยังไม่ไข่นะคะ ก็จะแอบดูไข่ตอกตอกกันดีกว่านะจ๊ะ ดูไข่ตอกตอกกันดีกว่า โอ้มืดตื้อๆมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ <laughs> ต้องดูตอนกลางวันนะจ๊ะ แบบ สว่างสว่างนะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะ มัน มันมืดเลย มันมองอะไรไม่เห็นเลยนะจ๊ะ อ่ะ กินกันใหญ่เลย โอ้โห กินกันเพลินเลย เด็กๆก็เริ่มโตแล้วนะคะ แม่ก็ดุดุนิดหน่อยนะจ๊ะ ไป แล้วเราจะออกมาให้พวกเจ้า กินตามอัธยาศัยกันนะจ๊ะ กินกันตามอัธยาศัยเลยจ้ะ นะจ๊ะ นี่ก็ตอกตอกนะจ๊ะ ตอกตอกตัวผู้กับตัวเมียนะจ๊ะ นะคะ สำหรับคลิป JJu Family วันนี้ต้องจากลาไปเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ